คุณกำลังรับชมรับฟังคลิปหลอนๆจาก The Ghost Radio สนับสนุนโดยกองสลาก พลัส ดอท คอม ลอตเตอรี่ออนไลน์ซื้อง่ายจ่ายเต็ม
เดี๋ยว เรามาติดตามฟังสายที่เก้าสายของคุณสองนะครับเรื่องของที่พักศพกันเลยครับสวัสดีครับคุณสอง
สวัสดีครับพี่แจ๊คครับผม
อ่ะโอเคเสียงไม่สะท้อนโอเคละ เออเมื่อกี้เกิดอะไรขึ้นอ่ะ
ครับ ไม่รู้ครับเสียงน่าจะสะท้อนมาจากไหนไม่รู้ผมลองเลยลองปิดเครื่องเปิดใหม่
อ๋อโอเคโอเคคุณสองนี่เราคุยกันล่าสุดเมื่อปีที่แล้วเลยอะฮะ
โอ้โหใช่ครับเราไม่ได้คุยกันนานมากผมเบี้ยวไปสามสี่รอบ <laughs> โทษที
เดี๋ยวนะปีที่แล้วนี่ประมาณเดือนไหนอะ
จำไม่ได้แล้วพี่แจ๊คจำเรื่องไม่ได้ด้วยแต่ถ้าจำเรื่องเรื่องของผมที่แบบจำจำได้ดีเลยคือห้องหน้าลิฟต์อะ
เรื่อง อันนี้คือที่ล่าสุดที่วีวีเขียนมาคือที่ว่าง ข้างคนขับ
อ๋ออันนั้นอ๋อสุโขทัย
ประมาณเดือนเก้า
อ่าอ่าอ่าใช่ใช่ครับใช่ครับ
เออนะฮะโอ้โหหายไปนานนี่สบายดีนะครับ
สบายดีครับพี่แจ๊คครับ
แต่ฟังจากน้ำเสียงแล้วโอ้โหสบายแน่นอนนี่ยังไม่หลับนะ
ก็ยังครับรอครับ
<laughs> ยังเป็นผู้แข็งแกร่งอยู่ โอเค
ยังอยู่ยังอยู่
คุณสองครับมาว่ากันถึงเรื่องนี้เรามาปิดท้ายกันเกี่ยวกับเรื่องเล่าในโรงพยาบาล
ครับผม
เออชื่อสถานที่ตั้งของโรงพยาบาลคุณสองเหมือนเดิม ไม่ต้องระบุไม่ต้องพูดถึงเลยนะ
อืมผมถึงขั้นไม่บอกจังหวัดเลยอะ
ดี
เพราะว่าบอกแค่ภาคเหนือพอ
เพราะว่าถ้าบอกจังหวัดบางจังหวัดบางที่เนี่ยมันเป็นเฉพาะ โรงพยาบาลมันอาจจะปึ้งขึ้นมาเลยที่เดียวอะไรอย่างเงี้ยไม่ต้องพูดถึงเลยดีกว่า เอาเป็นว่าอยู่ทางโซนภาคเหนือก็แล้วกัน
ใช่ครับพี่แจ็ค ใช่ใช่ครับก็กว้างจริงๆอืมอ่าเป็นเป็นภาคเหนือแล้วครับมันใกล้ไป
ดีกว่าดีกว่า
ครับผมครับผม
นะเรื่องรายละเอียดดีเทลต่างๆละได้ละนะ
ครับผม ครับผมตรงนี้ตรงตรงตรงนี้สองสองเข้าใจดีครับครับผม
โอเค โอเคมาที่พักศพเป็นยังไงครับเรื่องนี้คุณสอง
ผมเริ่มเลยนะพี่จริงๆจริงๆเรื่องเนี้ยสองจะเล่าตั้งแต่หลายรอบแล้วไม่ไม่ได้มีโอกาสมาเล่าทีคือเรื่องเนี้ยมันประมาณสัก
ได้เลยครับ อืม
สองปีที่แล้ว
ครับ
คือคือคือบอกก่อนอย่างอย่างอย่างที่อย่างอย่างที่อย่างที่พี่แจ็คเคยรู้อะครับก็คือผมอะทำงานเกี่ยวอาชีพกับสายที่เกี่ยวกับโรงพยาบาล
ครับ
ขายเครื่องมือแพทย์แล้วก็ renovate รับเหมา
อืม
ก่อสร้างในโรงพยาบาล
อืม
มันมีมันมีงานเนี้ยงานเนี้ยที่เข้ามาซึ่งเป็นงานที่บริษัทเราไม่เคยทำในสถานที่นี้ในโรงพยาบาลเลย
อืม
ปกติเราเราทำแต่พวกโซน อี อาร์ อี อาร์ ฉุกเฉิน โอ อาร์ ห้องผ่าตัดหอผู้ป่วยในอะไรเงี้ยครับ
อืม
มันมันก็มีทางทางทางโรงพยาบาลท่านผู้อำนวยการก็ request มาว่าเออ ติดต่อมาทางผมมามาบอกว่าแบบ พอดีมีงานจะให้เข้ามาดูให้ให้หน่อยว่าจะ renovate หอพักศพบอกเลย
ฮะ
หอ ครับพูดตรงๆนี้ครับจะ renovate หอพักศพห้องดับจิตนะพี่
อ๋อ
อืม
แต่เขาเรียกว่าหอพักศพ
ครับผม แต่แต่แต่ว่าแต่ว่าคือมันมันมีรูปที่ผมส่งให้พี่แจ๊คนะเขาเขียนว่าหอพักศพเลย
อ่า อ่า
อืมนั่นแหละ
ครับ
ผมก็อ่ะก็คือก็คือเราจริงๆเราเราก็ไม่เคยทำนะทางบริษัทผมก็เอออยากอยากจะลองรับงานเป็น reference ดู <laughs> ไม่เคยทำไม่ไม่เคยเจอโรงพยาบาลโรงพยาบาลชวนชวนให้มา เชิญให้มารี renovate หอพักศพอะไรเงี้ยครับ
รีโนเวทห้องดับจิต
อ่าประมาณห้องก็คือห้องดับจิตแหละฮะ
อืม อืมอืม
เสร็จปุ๊บก็นัดวันไปดูหน้างานกันกับทีมงานก็ก็จะมีทางผมไปด้วยเพราะว่าผมก็ต้องดูเป็น manager ดูดูงานทั้งหมดเพื่อจะเอาช่างเข้างานมาดูว่าจะออกแบบแบบไหนอะไรยังไงบ้าง
อืม
คือเดี๋ยวต้องบอกอย่างนี้ก่อนคือก่อนที่เราจะเข้างานไปอ่ะหนึ่งเลยมันต้องมีคนของโรงพยาบาลด้วย
ครับ
ซึ่งซึ่งต้องเป็นเจ้าหน้าที่ที่เขาต้องทำงานคู่กับเราเวลาควบคุมงานแล้วก็จะมีช่างผมคอยบอกว่าตรงนี้จะทำแบบนี้นะช่างทางโรงพยาบาลก็จะมาดูแล้วก็คนใช้งานหรือว่าหัวหน้าที่เขาจะต้องอยู่ตรงนั้นนะ
อืม
หรือเวรเปเนี่ยก็ต้องมาดูด้วย
อืม
เพื่อจะออกแบบให้ให้การทำงานเนี่ยมันมันโฟลว์ของโรงพยาบาลมันโอเค
ครับ
นะครับ เพราะเออเราก็คือด้วยความที่เราต้องต้องทำใหม่อะครับพี่คือตึกเนี่ยมันเป็นตึกที่ ยี่สิบสามสิบปีอะ
อืม
ที่เขาที่เขาที่เขาไม่ได้ทำคือเห็นแบบเป็นรอยเหลืองรอยร้าวของปูนหมดแล้วอะ
ครับ
อ่าก็คือโซนภายนอกนะครับ พอเราได้เข้าไปดูข้างในคือเราเราทุกคนใส่ชุด พี พี อี หมดนะครับเพราะว่าช่วงสองปีที่แล้วมันเป็นโควิด
อืม ครับ
มันก็จะมีศพที่มีเชื้อไม่มีเชื้อบ้างอะไรเงี้ย
อืม
ก็เข้าไปเข้าไปเราก็จะเจอเราก็จะเจอห้องประมาณสักประมาณสักยี่สิบตารางเมตร
อ่า
อ่าประประมาณยี่สิบตารางเมตรแล้วก็จะมีเอ่อ เหมือนตู้นะตู้เป็นล็อกเป็นล็อกเป็นล็อกเก็บศพ
เป็นซองซองเออเออเออ
เป็นซองอ่าเป็นซองเป็นท่อนเป็นแท่นเป็นท่อน
อืม
ประมาณยี่สิบกว่าตู้ถ้าผมจำไม่ผิดประมาณยี่สิบถึงสามสิบตู้ซึ่งตู้ก็จะมีชื่อแปะแปะชื่อคนนู้นคนนี้อะไรเงี้ยซึ่งจริงๆคือจริงๆผมทำงานประเภทนี้มาคือเราเราก็ไม่ได้สนใจหรอกคือเราไม่ได้กลัว
อืม ครับ อืม อืม
เราก็เออเดินเข้าไปเก็บ detail เก็บอะไรหลายๆอย่างเราก็ดูหมดแล้วว่าต้องทำอะไรบ้าง
อืม
อืม เสร็จปุ๊บ คือตอนแรกอะทางทางโรงพยาบาล request ว่าจะทำแค่ ตกแต่งภายในทุบบางส่วนหรือถอนแต่ว่าตรงตู้เนี่ยเขาเขาจะใช้ตู้เดิม
อืม
ตู้ตู้เดิมตอนตอนคุยกันครั้งแรกนะครับก่อนที่ยังไม่ดูตอนก่อนที่ยังไม่ได้เข้ามาดูหน้างาน
ครับ
คือโรงพยาบาลเขาบอกว่าเขาจะใช้เนี่ยเขาจะใช้ตู้เดิมเขาไม่อยากจะไปซื้อใหม่
อืม
เปลืองตังอะไรเงี้ย สรุปพอไปคุยวันนั้นผมต้องรื้อตู้นั้นมาหมดตู้ทั้งยี่สิบตู้คือต้องรื้อออกให้หมด
อืม อ่า
อ่า เสร็จปุ๊บอ่ะก็คุยกันเรียบร้อยแล้วผ่านไปวันนั้นเอ่อเก็บรายละเอียด detail สักพักใหญ่ๆผ่านมาเดือนหนึ่งพี่แจ็คเดือนหนึ่งผมส่งแบบ
อืม
ส่งแบบส่งอะไรไปให้ทางโรงพยาบาลเสร็จหมดเรียบร้อยแล้วก็เกิดการเซ็นสัญญาการการก่อสร้างรีโนเวท
อืม
พอเซ็นสัญญาเสร็จเราก็นัดทีมกันนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยครับเรียบร้อยหมดว่าจะเข้าดูงานเริ่มรื้อถอนวันไหน นะครับก่อนรื้อถอนเนี่ยแน่นอนครับเราก็มีการ เอ่อคุยกับคนที่เราต้องทำงานคู่กับช่างหรือว่าพี่ที่เป็นหัวหน้าโรงพยาบาล
อืม
ว่า ต้องให้ทางโรงพยาบาลเก็บศพออกเพื่อเอาไปไว้ในสถานที่ชั่วคราวเพื่อให้เราทำงานอะไรเงี้ยครับ
ครับ อืม
เราก็ตกลงคุยกันเรียบร้อยแล้วก่อนที่เราจะเข้าไปรื้อถอนเขาก็มีการมาเก็บศพแหละเก็บศพไปไปไว้ในตึกอีกตึกหนึ่งเพื่อรอแต่แต่แต่ต้องแจ้งพี่แจ็คอย่างนี้ครับว่าศพที่เขามารอเนี่ยเออคำว่าห้องพักศพเนี่ยมันไม่ได้เป็นศพที่เขาต้องอยู่มาเป็นปีๆ
ครับ
มันมันเป็นศพที่อยู่ได้ไม่เกินหนึ่งอาทิตย์
อืม
ซึ่งหนึ่งอาทิตย์เนี่ยหนึ่งอาทิตย์ถึงสองอาทิตย์เนี่ยคือเป็นศพที่เอามาแช่ไว้เพื่อรอทำประวัติและรอญาติมารับไปทำพิธีทำพิธีทางศาสนา
อืม อืมอืม
แล้วค่อยกลับอะไรเงี้ยครับ
ครับ
เขาก็เลยไปไว้ในพื้นที่ชั่วคราว แล้วเอ่อผ่านมาช่วงนั้นประมาณสักไม่กี่วันครับประมาณสามวันทีมสองเข้าไปรื้อถอน
ครับ
ทีมสองเข้าไปรื้อถอนเนี่ยมันก็จะมีช่างอ่าหัวหัวหน้าช่างเนาะหัวหน้าช่างของโรงพยาบาลคือเราเขาเป็นหัวเขาเรียกว่าอะไรหัวหัวหน้าช่างงานอาคารอ่างานงานอาคารสถานที่เพื่อให้เพื่อเขาอาจจะมาควบคุมทางสองอีกทีนึงว่าเอ้ยอันนี้ตัดน้ำหรือยังตัดไฟหรือยังทำอะไรบ้าง
อืมอืม อืม
ซึ่งซึ่งซึ่งช่างคนเนี้ยเขาไปทำอบรมที่ต่างจังหวัด
ครับ
อบอบรมมามามาเพื่อเป็นช่างควบคุมงาน
อืม
ประมาณหนึ่งอาทิตย์กว่าจะมาผมผมก็ไม่ได้ว่าอะไรผมก็ทำของผมไป ช่วงแรกที่เรารื้อถอนก็มีการรื้อ รื้อทุบรื้อนู่นนี่นั่นทำความทำกวาดเก็บนะทั่วทั่วไป
อืม
ตกตกเย็นของวันที่วันที่สองของการรื้อถอนอ่ะมันมีคนคนหนึ่งพี่แจ็ค
อืม อืม
เดินมาดูแบบเดินมาจ้องจ้องมองมองอยู่หน้าไซต์งานผมอะนะ
ครับ
เดินแบบจ้องมองแบบช่วงประมาณสักตกเย็นๆละสี่โมงห้าโมงเย็น
อ้อ อ้อ
ผมผมก็เดินไปซื้อน้ำมาจะให้ทางทีมช่างผมก็สังเกตทำไมเขามา มองจะเหมือนจะเข้าจะเดินเข้าไปก็ไม่กล้าเข้าจะเดินออกมาก็ไม่กล้าออกแต่ว่า
ครับ
ดูจากรูปลักษณ์การแต่งตัวเขาแล้วเนี่ยคือเขาเป็นเอ่อชุดใส่ชุดยูนิฟอร์มของโรงพยาบาล
อืม
เป็นเป็นเป็นชุดแบบช่างอ่ะ ผมก็อ๋อผมก็อ๋อหรือว่าพี่หัวหน้าช่างวะที่เขาที่เขาว่าจะมาดูอะไรเงี้ยตกเย็นของวันที่สองนะพี่เนาะ
อืม ครับ
ผมก็เลยเดินเข้าไปหวัดดีพี่ครับสวัสดีครับมามาดูมาตรวจสถานที่เหรอครับเขาบอกอ๋อใช่พอดีทำไปถึงไหนแล้วอ่ะ
อืม
ตอนนี้ตอนนี้ผมบอกอ๋อรื้อรื้อถอนตอนนี้กำลังรื้อเริ่มรื้อฝ้าแล้วครับอะไรเงี้ยผมก็คุยคุยกันเขาก็มาเดินดูกับผมในหน้างานซึ่งตอนนั้นน่ะทางทีมเอ่อทีมผมอ่ะมันอยู่ในช่วงของการพักอยู่
ครับ
พักดื่มน้ำอยู่ข้างนอกกันผมก็เดินกับพี่เอ่อช่างคนนี้อยู่สองคน
อืม
อ่า แล้วพอดี เดินกันไปเดินกันมาดูนู่นดูนี่นั่นเสร็จปุ๊บ เอ่อทางพี่หัวหน้าช่างนะเขาเขาก็ทิ้งท้ายประมาณว่าอยู่นี่ทำนี่รบกวนเตือนช่างหน่อยนะว่าพยายามออกก่อนทุ่มหนึ่ง
อืม
ก่อนก่อนก่อนที่โรงพยาบาลปิดอย่าพยายามทำงานเลทไปถึงทุ่มหนึ่งนะ
อืม ครับ
โรงพยาบาลโรงพยาบาลเจ้าหน้าที่เขาจะกลับห้าโมง
อืม
ผมก็อ๋อครับแล้วอย่าหยิบอะไรไปนะถ้าเจออะไรอะไรเงี้ยผมอ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวผมรับปากครับผมจะไม่จะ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 พยายาม
ครับ
กระชับช่างผมว่าอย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 ่าหยิบอะไรในในที่ที่มันไม่ใช่ของของของตัวเองอะไรเงี้ยฮะ
ครับ อืม
อ่า ผมเขาก็เดินเสร็จปุ๊บเขาก็เดินไปเขาทางพี่ช่างเขาก็เดินหายไป อืม ผมก็อีกวันหนึ่งผมก็ประชุมตอนเช้ามาบอกทางมามาบอกทางทีมช่างว่าเฮ้ย
อืม
เอ่อทุกคนพอดีพี่มันมีพี่หัวหน้าช่างที่เขาทำงานดูดูพวกเราทั้งหมดเนี่ยเขาบอกว่าอย่า อย่าอยู่ถึงหนึ่งทุ่มนะ
อืม
ทำงานหกโมงแล้วให้รีบกลับเลยอะไรเงี้ยผมตอนนั้นผมเข้าใจว่าน่าจะเป็นการแบบ มันคงมีเสียงไม่ได้แล้วหรืออะไรเงี้ยอาจจะไปรบกวนผู้ป่วยหรืออะไรเงี้ยพี่
อืม อืม
อืมแต่ว่าจุดที่เราทำเนี่ยคือแบบนอกโซนมากเลย <laughs> คืออยู่ข้างหลังอย่าหลังโรงพยาบาลเลยแล้วผมก็บอกทางทีมช่างผมว่าอย่าเก็บ
ครับ ครับ
ของหรือเก็บอะไรเอากลับหรือขโมยเด็ดขาดนะในสถานที่ตรงนี้อะไรเงี้ย
อืม ครับ
อืม พอผ่านมาอีกวันหนึ่งก็เป็น ยังอยู่ในช่วงรื้อถอนครับตอนเนี้ยมันอยู่ในช่วงรื้อถอนของ มันไปไอ้นี่ละตู้เก็บศพพี่ที่ผมบอกว่ายี่สิบกว่าตู้อะ
อา อาอา
รื้อไปได้รื้อไปได้ประมาณสิบตู้
อา
สิบตู้ตอนช่วงเช้าช่วงบ่ายรื้อไปอีกสิบตู้เหลืออีกประมาณเจ็ดตู้
ครับ
มันมีตู้ที่ตู้ที่ที่ประมาณตู้ล็อกที่ยี่สิบสามยี่สิบสองนี่แหละถ้าผมจำไม่ผิด
อา
มันดึงไม่ออก
อา
มันมันรื้อไม่ออกคือมันเราพยายามจะดึงอ่ะมัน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 รื้อไม่ออก
ครับ
ทำยังไงก็ไม่ออก อืม พอเราเราเราก็เลยหาคุยกันทั้งว่าเอ๊ะทำไมทำไมมันถึงไม่ออกเอาอะไรมาทุบก็ไม่ออกคือคือมันเหมือนเป็นตู้เหล็กครับพี่แจ็คพี่พี่เห็นครับเป็นตู้เหล็กแบบแบบเป็นซองอะนะ
ครับ อืมๆ
เสร็จปุ๊บเราก็เลยเราก็เลยไปดูหน้าดูหลังเสร็จปุ๊บเอ๊ะทำไมมันถึงไม่ออกวะอะไรเงี้ยอืม
อืม
จนมีพี่หัวหน้าช่างคนหนึ่งเขาเอาเหมือนเอาแสลงเอาอะไรมาทุบไม่รู้ พอดึงฝาตู้ดึงออกมาทั้งดุ้นเลยนะพี่นะ
อา
ดึงมาเสร็จปุ๊บปุ๊บ ปรากฏว่าศพอยู่ข้างใน
ว้าย
เหลืออยู่ศพหนึ่ง มีศพอยู่ข้างในอยู่ศพหนึ่งแบบคลุมผ้ามาเลยนะพี่
เดี๋ยวนะ โดยปกติแล้วเนี่ยทางโรงพยาบาลเขาจะต้องเคลียร์ศพออก
ใช่เนี่ยผมมีคำตอบเรื่องนี้เดี๋ยวตั้งแต่พี่พี่พี่แจ็คพูดก่อนก็ได้ครับครับผม
นี่ คือ อ้ออ้ออ้อนี่คือพอไอ้ไอ้ไอ้ตู้เนี้ยตู้เดียวที่มีปัญหาดึงยังไงก็ดึงไม่ออกพองัดจริงๆมีศพอยู่ข้างใน
ครับ ไม่ออก มีศพอยู่ข้างในมีศพที่แบบว่า
อุ้ย
คือคือคือผมเปิดมาคือขาขาขาเอา
อ้ออ้อ
แล้วก็คือคือตรงตรงปลายตรงปลายขาเขาจะมีป้ายนะ
อ้อ อ้อ
ที่เขาเรียกว่าป้ายอะไรไม่รู้ป้ายขาวๆว่าตรงขามีชื่ออะไรเงี้ย
อ้ออ้ออ้อ
ศพออกมาตกใจเนี่ยพี่แจ็ค
โอ้ยตกใจสิครับ
ตกใจเพราะผ้าขาวก็สะดุ้งกันหมดเลยอะไรเงี้ยเราก็เอ้าเฮ้ยไหนบอกว่าเขาเก็บหมดแล้วว่าอะไรเงี้ย
อา อืม
เราก็รีบ เราก็รีบบึงแล้วตอนนั้นเราไม่กล้าดันไปไงพอดันมันก็ดันไม่เข้าอ่ะมันเหมือนฝืดอ่ะพี่แจ็คคือพอมันดึงแล้วก็คือดึงเลยไง
อืม ครับ
พอจะดันผลักเข้าไปก็ไม่มีใครกล้าดันแล้วมันฝืดไปละ
อืม
เสร็จปุ๊บเราก็รีบไปแจ้งโรงพยาบาลรีบแจ้งช่างเฮ้ยพี่มันยังมีมันยังมีศพอยู่เลยพี่
อา
เหลือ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 อยู่ตู้นึงอะไรเงี้ย
อา
เขาบอกเอ้าเหรออะไรเงี้ยโอ้ยังมีเอ้าเหรอก็ผมอีกใช่ครับพี่เขาเลยแบบทุกคนก็แบบรีบมาดูส่วนส่วน
อืม
ส่วนคนที่คนที่ ทำเรื่องนี้โดยตรงเนี่ยมันจะมีมีหน้าที่ทำเรื่องขนย้ายโดยตรงมันจะเป็นเหมือนคนที่มาฝึกงานนะคนนึงกับคนที่เขาทำอยู่คนนึง
ครับ
ปรากฏว่ามันเขาเขาบอกว่าวันนั้นตอนที่ย้ายศพคือเขาเขาเข้าใจว่ามัน มันหมดแล้ว
อืม
เขาเขาเอาไปทั้งหมดประมาณยี่สิบกว่าตู้แล้วเหลือตู้นี้เขาเขาเข้าใจว่าหมดแล้วเพราะว่าไอ้หน้าตู้เขาไม่ได้ติดชื่อเพราะว่าถ้าเกิดมีมีเขาเรียกว่าอะไรถ้าเกิดมันมันมีศพอยู่หรืออะไรเงี้ยเขาจะติดชื่อไว้ไว้หน้าตู้เขาเข้าใจว่าหมดแล้วอะไรเงี้ย
อืม ครับ
สรุปว่าต้องมารื้อย้ายศพกันไปอะไรเงี้ยครับ
อืม
ย้ายนู่นนี่นั่นกันวุ่นวาย
อืม
จนจนผ่านจนจนผ่านช็อตนั้นไปผมก็ได้ทำการรื้อรื้อตู้ตรงนั้นอะจนครบหมดเลย
ครับ
ครบหมดเสร็จตอนนี้เราก็ ไม่ได้คือก็ตกใจกันนะตกใจจนตอนนั้นเราเราก็พักกันไปช่วงนึงเพราะเราก็ไม่เคยเจอ
อา
เจอแบบเห็นจะๆอย่างนี้เห็นศพจะๆอย่างนี้
ครับ ครับ
เราก็พักพักไปวันหนึ่งพออีกวันหนึ่งแล้วก็มารื้อรื้อผนังต่อ ผนังทุบปูนนะฮะผนังปูน
อา
ตอนช่วงช่วงที่เราทุบปูนประมาณสองสามวันมันมีพี่คนหนึ่งเขาเขาไปทุบอิฐทุบปูนนะทุบปั้งปั้งปั้ง
ครับ
แล้วมันไปเจออันหนึ่ง
อา
มันมันมันไปเจอเหรียญ
อา
เหรียญห้าบาทล่วงมาจากล่วงล่วงมาจากปูน
อา
ล่วงมาอ่ะตัวเนี้ยคือคือพี่ที่เป็นทีมงานผมเขาเล่าให้ฟังนะครับ
ครับ
ล่วงมาเสร็จปุ๊บมันมีลูกน้องเขาไปเก็บ
อืม
คือเก็บเก็บไปเลยอ่ะ
อา
เก็บเก็บเอาเองอ่ะอ่า เก็บแล้วตอนนี้คือเรื่องนี้ผมมันมารู้ที่หลังเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวตรงนี้ผมผมเล่าไปก่อน
ครับ อืม
อ่า เขาเก็บไปพอเขาเก็บไปเสร็จปุ๊บผมไม่รู้ว่ามันร่วงมาจากตรงไหนนะแต่ว่ามันมันมันร่วงมาเยอะมากครับตรงนั้นคือมันเหมือนมีเหรียญบาทตรงกำแพงแถวกำแพงเยอะมากทุบไปก็ร่วงทุบไปก็ร่วงอะไรเงี้ย
อาอา
ผมก็เก็บมา เก็บมาเสร็จปุ๊บมันก็เหมือนเหมือนเขาเก็บจะไปใช้ของเขาเองอะพี่แจ็ค
อืม
เป็นเป็นแบบคนงานก่อสร้างอะเนาะ
ครับครับ
อืมที่ใช้ของเขา ก็ผ่านการรื้อถอนเสร็จมันอยู่ในช่วงที่ เอ่อพอรื้อฝ้าเสร็จปุ๊บทำอะไรเสร็จปุ๊บมันมีช่วงหนึ่งที่ทางทีมผมมันเริ่มปิดฝ้า
อืม
ทีมผมเริ่มปิดฝ้าเสร็จ มันจะพอปิดฝ้าเสร็จเนี่ยมันจะมีตัวช่องไฟที่เราต้องทำช่องไฟใช่ไหมพี่แจ็คเพื่อเพื่อเปิดปิดไฟเราก็ต้องเหลือรูรูช่องไฟไว้
อืม ครับ
พี่เอ่อพี่หัวหน้าผมเขาเล่าว่ามันมีคนคนหนึ่งก็คือเป็นเป็นเป็นทีมผมเนี่ยแหละ
อืม
ขึ้นไปต่อสายไฟ ขึ้นไปต่อสายไฟบนฝ้า
ครับ
แล้วเขาแล้วเขาเอาหัวโผล่โผล่ขึ้นไปใต้ฝ้าที่มันมีหลังคาข้างบนน่ะ
อา
อืม ปรากฏว่าเขาทำอยู่ข้างบนประมาณสามสี่ช่องแล้วมันไปเจอช่องหนึ่งแล้วเขาไปเจอ
ครับ
เจอคนเป่าหูแบบมันมีมันเหมือนมีคนมาเป่าหูแบบ
เออ
เป่าเป่าหูเสร็จแล้วมาพูดว่าเอาเหรียญกูมาคืนด้วย
อุ๊ย เป่าแบบ
เป่าอ่าเป่าพูดแล้วแบบเอาเหรียญกูมาคืนได้น้องคนนั้นตกบันไดเลยฮะ
เออๆ เฮ้ย ครับ
ตกบันไดตกบันไดไปตกบันไดพักไปสองวัน
อา
สุดท้ายแล้วเหมือนไปเจออะไรไม่รู้ต้องต้องต้องไปเอาเงินน่ะเงินที่เขาเอาไปอ่ะมาคืนไม่รู้กี่บาทนะ
ครับ อืม
มาคืนแล้วเหมือนตอนแล้วเหมือนตอนกระซิบตอนนั้นน่ะเหมือนน้องเขาเล่าให้ฟังว่าตอนที่โดนกระซิบอ่ะเหมือนเขาบอกด้วยนะว่าต้องเอาไปคืนที่ไหนอะไรเงี้ยตรงเนี้ยเขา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 ไม่ได้บอกดีเทลผม
เออ ครับ
นั่นแหละ แล้วเสร็จปุ๊บเขาอ่ะเขาบอกว่าเออพอดีผมเจอมาเงี้ยผมเอาไปคืนแล้วนะนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย
อืม
อ่า เสร็จปุ๊บผมก็เลยเฮ้ยทำไมมัน ตอนนี้ผมมานั่งชั่งใจว่าหนึ่งที่มันเจอเรื่องแปลกๆเนี่ย คือตอนนั้นเราเราคิดเราคิดได้อย่างหนึ่งคือเราลืมเราลืมไหว้สถานที่
ครับ
ในการทำงาน
อืม
เรื่องการรื้อถอนหรืออะไรแบบนี้ครับลืมไหว้สถานที่ในการทำงานแล้วก็
อืม
แล้วก็อีกประเด็นหนึ่งที่ผมคิดว่าที่ที่มันเจอแบบนี้เนื่องจากว่าทางทีมเราอ่ะน่าจะไปหยิบไปเก็บอะไรมาโดยที่แบบไม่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 สมควรทำอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม เพราะมีคนมาเตือนแล้วไง
อืมมันมีคนมาเตือนแล้ว
เออเออ ครับ
อืม หลังหลังจากนั้นครับพี่แจ็คพอเราปิดฝ้าทำอะไรเสร็จก็งานงานอ่ะมันมันเหลือประมาณสักยี่สิบวันอ่ะมันมันมันจะมันจะหมดสัญญาละ
อืม อืม ครับ
ยี่สิบวันสุดท้ายมันจะหมดสัญญามันก็มีทีมพี่ช่างคนเดิมฮะจำได้ไหมฮะที่เป็นหัวหน้าช่าง
จำได้ อา
เขาเขาก็เดินมาจ้องจ้องมองมองอีกแต่ก็ไม่เข้าไปนะจ้องจ้องมองมองเหมือนเดิมเลย ผมก็อ่าผมก็เดินออกมาข้างนอกก็เจอทักเขาเขาเขาก็ทักผมว่าอ้าวเป็นไงทำถึงไหนติดอะไรไหมติดเรื่องอะไรบ้างไหมอะไรอย่างเงี้ยครับ อืม ผมก็บอกว่า เออพี่ตอนเนี้ย ระบบระบบไฟมันมีปัญหา
ครับ
เพราะว่าเนื่องจากว่าตัวหลังคาเดิมของพี่อ่ะฝนมันตกแล้วน้ำมันรั่วลงฝ้าแล้วไฟมันไฟมันมันไม่ติด
อืม ครับ
อ่าเขาก็บอกอ๋ออย่างนั้นเดี๋ยวผมให้ช่างอีกคนหนึ่งดูแลเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตามมาให้เขาเขาเก่งเรื่องงานไฟอะไรเงี้ยครับ
อืม
อีกประมาณสองสามวันนะอะไรเงี้ย ผมก็เออผมผมก็คุยกับเขาไปคุยกับเขามาจน จนผมลืมถามชื่อพี่เขาว่าชื่ออะไรผมก็ถามชื่อพี่พี่ชื่ออะไรครับผมชื่อสองนะครับเขาก็บอกว่าชื่อ
ครับ
ชื่อนั่นมาอะไรเงี้ยผมสมมุติชื่อแล้วกันนะฮะ
อืม อืม
อ่าสมมุติว่าชื่อหนึ่งแล้วกันอ่ะเขาบอกว่าชื่อชื่อชื่อพี่หนึ่งอะไรเงี้ยผมก็อ่าพี่หนึ่งครับได้ได้ครับเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวถ้ามีอะไรเดี๋ยวติดต่อเดี๋ยวว่ากันอีกทีนึง
ครับ อืม
อะไรเงี้ยครับ
อืม
จนจนจนในช่วงหนึ่งอะครับที่ ที่เราเริ่มจะทำเสร็จละ ทำเสร็จหมดละ เอ่อทางโรงพยาบาลให้เราเป็นคนซื้อตู้เก็บศพมาเอง
ครับ
โดยโดยที่ทำเป็นสัญญาจ้างนะ
อืม
ตู้เก็บศพเราก็ซื้อมาให้ใหม่แล้วซื้อมาให้ใหม่ทุกอันต้องปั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 งเสร็จ จนผนังพื้นอะไรเราทำเสร็จหมดแล้วตู้เตอร์เราทำเสร็จหมดแล้ว
อืม
หลังจากนั้นมันถึงขั้นตอนตรวจรับแล้ว
ครับ
พอตรวจรับเนี่ยก่อนตรวจรับเนี่ยเขาเอาศพเข้ามาแล้ว
อืม
เขาเอาศพทุกศพเข้ามาเลยเข้ามาทุกอันเลย
อืม
เรียงไว้มีแต่ชื่อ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 นี้ติดไว้เรียบร้อยแล้วว่าว่าแบบล็อกเกอร์ไหนบ้าง
อ่า อ่า
ผมก็อ่ะโอเค พอตรวจรับตรวจอะไรเสร็จปุ๊บผมก็ตาก็ไปดูที่ตู้
อืม
ตู้ตู้ที่เป็นล็อกศพอะครับ
อืม
ปรากฏมันมีชื่อหนึ่งพี่แจ็ค
อืม
ชื่อที่ผมคุ้นมากเลย
เฮ้ย
จำจำจำชื่อจริงได้ด้วย
เออ
จำชื่อจริงนามสกุลเขาได้เลย
เออ
ติดห้อยห้อยอยู่ตรงคอ
ครับ
ก็คือเป็นชื่อของพี่ช่างที่เขามาเชิญดูของผมเนี่ยแหละพี่
สองครั้งสองรอบอะนะ
สองรอบ ขนลุกเลย
เออ
เป็นเป็นชื่อช่างที่เขามาควบคุมงานแล้วเขามาดูกับผมเนี่ยแหละ
เออ เออ เออ
สองรอบ
เออ
ซึ่งผมมารู้ทีหลังว่าพี่ช่างที่เขาคนเดิมที่เขามาดูจริงๆเนี่ยที่เขาไปอบรมอ่ะเนื่องจากว่าเขาเป็นช่างคนใหม่ที่เขามาดูแลแทนพี่คนนี้
อ่า อืม
แล้วเขาไปอบรมต่างจังหวัดเพื่อเพื่อจะกลับมา
ครับ
ปรากฏว่าเขาไปเกือบสองอาทิตย์สามอาทิตย์อะแล้วเขาแล้วเขากว่าจะกลับมาแล้วมันแล้วมันไม่มีคนดูแลไงพี่
อ่า
แล้วหลังจากนั้นผมผมอยู่กับช่างที่เขาเป็นวิญญาณแล้วที่เขามาช่วยดู
อ่า อ่า
ผมจำชื่อทุกอย่างได้เลยจนแบบเฮ้ย
ครับ
มันใช่ไหมก็เลยแบบคือตอนตรวจรับโลงนะผมก็เลยแบบขอเขาเปิดเปิดเปิดดูแล้วก็เลยแอบดูหน้าเขา
อืม เออ เออ
แอบดูหน้าปรากฏใช่เลยหนวดนิดนึงแล้วใช่ป้ายทุกอย่างใช่หมดเลยฮะแต่แค่ตอนนั้นคือแค่ตอนนั้นคือใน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 โรงเขาถอดเขาไม่ได้ใส่เสื้อแล้วเขาเขาถอดเสื้อ
คนเดียวกันเลยเหรอ อ่าอ่า ครับ
อ่าคนเดียวกันเลยแต่ป้ายเป้ยใช่หน้าตารูปลักษณ์ใช่หมดเลย
อ่าอ่าอ่า อ่า
อืมอืมครับ
ครับ
เนี่ยครับพี่แจ็คเรื่องก็มีประมาณนี้ครับพี่แจ็ค
โอ้โหเฮ้ยไอไองาน renovate ผมเพิ่งเคยฟังนะ
ครับผม
งาน renovate ห้องเก็บศพ อันนี้คือครั้งแรกในชีวิตผมเลยนะ
ครับ
แล้วก็ผมเชื่อว่ามันก็ไม่ได้เกิดขึ้นกับสายอาชีพการ renovate หลายๆคนหรอก
ครับ
ใช่ป่ะอย่างอย่างคุณสองเนี่ยก็ทำงานมาเยอะก็ไม่เคยทำมาก่อนไอ้ไอ้ renovate ห้องเก็บศพอะ
อืม
ผมว่าด้วยบรรยากาศด้วยอะไรหลายๆอย่างไอ้ตัวเราอะยังพอเข้าใจได้เรายังเป็นเจ้าของยังเป็นหัวหน้ายังพอหลบเลี่ยงได้คนที่น่าหนักใจที่สุดก็คือ
ครับ ครับ
คนงานเราเนี่ยแหละ
ใช่แล้วเราไม่เคยทำสถานที่นี้ไงพี่
เออ เออ
เราเราไม่เคยทำ
ฮะ
อืม
ต้องนิมนต์พระมาป่ะ
ต้องครับ
ต้องนิมนต์พระ
ต้องเสร็จเสร็จเสร็จหมายถึงว่าคือโรงพยาบาลเขาก็จะมีการทำพิธีของเขาเอง ตอนตอนทำเสร็จนะครับ
หมายถึงว่าก่อนทำเราไม่นิมนต์พระมาก่อน
ไม่ไม่ครับแต่ว่าจริงๆอ่ะจริงๆอ่ะผมลืมขั้นตอนหนึ่งไปคือ
อืม
ต้องต้องจุดธูปขอ
อืมอืม
ขอเข้าพื้นที่หรืออะไรเงี้ยครับกับสถานที่แบบนี้ด้วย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 ผมอ่ะไม่เคยทำกับสถานที่ห้องพักศพหรืออะไรเงี้ยครับ
อ่า อ่า
เลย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 ไม่ได้คิดถึงเรื่องนั้นไปอะไรเงี้ย
โอ อนะครับก็อาจจะพลาดตรงนั้นไปแต่ทั้งหมดเลยอ่ะเท่าที่ฟังมานะคุณคุณสองผมว่าพี่ช่างคนเนี้ย
ครับ
แกมาดีนะ
ช่วยครับเข้ามาช่วยนะ
แกมาบอกนะ
ครับผม
เออแกมาบอกว่าเฮ้ยนี่นะต้องออกไปก่อนทุ่มหนึ่งนะสมมุติว่าถ้าไม่มีพี่ช่างเขามาบอกสมมุติเราทำงาน
ครับ อืมผมผมเพิ่งมารู้โรงพยาบาลผมก็ถามโรงพยาบาลเพิ่งมาแจ้งว่าเขาเขาเป็นมะเร็ง
เออ
เสีย
พี่คนนั้นใช่ไหม
ใช่ครับเขาเป็นมะเร็งเสีย
อ่าอ่า
เสียไปครับผม
อ่าผมกำลังจะบอกว่าถ้าสมมุติว่าเรา ไม่มีพี่เขามาบอกแล้วเราก็ทำงานของเราไปเรื่อยๆแล้วปรากฏว่ามันเกินเวลาเกินทุ่มหนึ่งอาจจะทำงานสักสามสี่ทุ่มไม่รู้เหมือนกันว่าพวกเราอ่ะจะเจออะไรกันบ้าง
ใช่
อาจจะเจอจนกระทั่งไม่กล้ากลับไปทำงานที่นั่นอีกเลยก็ได้
คือยิ่งยิ่งมันมีช่วงหนึ่งที่แบบว่า
เออ
เราเออคืองานมันมันถูกกระชับชับกระกระชับจากเก้าสิบวันใช่ไหมพี่พอเก้าสิบวันเราทำไปหกสิบวันจนจนจนมันเหลือแค่แค่ไม่กี่วันแล้วเราแล้วเราต้องเร่งงานอ่ะ
อืม ครับ อืม อืม
เร่งเร่งงานแล้วบางทีมันต้องไปถึงทุ่มหนึ่งบ้างหกโมงครึ่งบ้างหรือเกือบสองทุ่มบ้างเพราะกลัวงานมันจะเสร็จไม่ทันนะฮะ
ครับ อืมอืม
อืม
ครับ
ครับ
เนี่ยก็ก็มาบอกอีกอย่างนึงว่าเจออะไรก็อย่าเก็บออกไปนะเหมือนพี่เขารู้ว่า
อืมอืม
ถ้าไปทุบ
เอ๊ะไม่ใช่ไม่ใช่สิเดี๋ยวแป๊บนึงนะไม่ใช่เก้าสิบหกสิบครับหกสิบวันเพราะห้องมันห้องมันห้องมันไม่ได้ใหญ่
อ่า อ๋อไม่เป็นไรไม่เป็นไรอันนั้นไม่เป็นไร
ครับผม ครับผม
คือเรากำลังคุยถึงประเด็นประเด็นตรงนี้ดีกว่าคือที่พี่เขามาเตือนมาบอกอีกอย่างหนึ่งว่าเหมือนกับเขารู้นะว่า
อืม ครับ
มันจะต้องมีการไปทุบไอ้ตรงบริเวณกำแพงตรงเนี้ย แล้วถ้าทุบแล้วเนี่ยมันจะมีอะไรร่วงลงมา
ครับ ครับ
เออปรากฏว่ามันก็มีร่วงลงมาจริงๆก็เป็นเหรียญซึ่งเหรียญน่ะมันไปอยู่ในกำแพงได้ยังไงไง
อืม นั่นครับ มันมีทั้งตรงพื้นทั้งทั้งติดเหมือนติดตรงอิฐหรืออะไรเงี้ยครับพี่ตรงนั้นผมก็ไม่ได้ไปเห็นนะงานคือช่างเขาอยู่
เออ มันจะมีอะไรที่ทำให้เหรียญเข้าไปอยู่ในนั้นได้อ่ะ
นั่นนะสิพี่
เออเขาซื้อที่ แล้ว
ตอนก่ออิฐเหรอก่ออิฐแล้วไปวางทับอิฐอย่างนี้เหรอ
ไม่ใช่นะ ใช่ไหมมันก็เลยแปลกๆไง
<laughs> ครับ ครับ
เออนะครับก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเหรียญนั้นมันมาจากไหนแต่เท่าที่ฟังจากที่คุณสองเล่าอ่ะมันไม่ใช่แค่เหรียญสองเหรียญ
โอ้โหครับ พอสมควรนะคือคือต้องมันมีอย่างนี้ด้วยพี่มันมีตรงพื้นก็มี
อืม อืม
คือตามใต้ซอกหลังตู้ตอนรื้อตู้ออกมาก็มีอะไรเงี้ยฮะ อืม
เฮ้ยหรือว่าอาจจะเป็นไปได้ว่าตอนที่ มันเคยเป็นที่เก็บศพเก่ามาก่อนแน่นอนว่าพอมีญาติมารับศพ
เอาศพ แล้วอืมอืม เอาเหรียญ
เขาก็
อ่าอ่าก็เป็นไปได้ครับพี่
เขาก็เอาเหรียญมาโยนมาโปรยเอาไว้
ครับ
มีสิทธิ์เป็นไปได้
ครับ
เออนะฮะเท่ากับว่าทั้งหมดก็ผ่านไปได้ด้วยดีถ้าสมมุติว่าเขามีการว่าจ้างให้ไปรีโนเวทแบบนี้อีกอะไปปะ
ครับผม <laughs> ไปครับ
เอาใช่ไหม
ต้องต้องไปต้องไปใช่ครับมันมันเป็นงานมันเป็นหน้าที่เรา
เออ ผมว่า
ครับ
ผมว่าค่าจงค่าจ้างมันก็ประมาณนึงอะผมว่ามันต้องมันต้องพิเศษอะถูกไหม
ครับผม ครับผม
เออนะครับแต่เชื่อเถอะ น้อยคน
อืม
น้อยคนที่ที่ที่จะรับผมนะผมไม่เอา
<laughs> น้อยครับน้อยครับ
เออ
อืม
นะครับโอเคฮะคุณสองนั่นคือเรื่องราวทั้งหมด
ครับ ครับ
นะฮะเรื่องของที่พักศพขอบคุณมากๆคุณสองที่มาเล่าเรื่องนี้ให้พวกเราได้ฟังกันหลังจากที่ไม่ได้คุยกันนานนาน
ได้ครับพี่แจ็คครับผม
ครั้งหน้าถ้ามีเรื่องอะไรอีกก็ติดต่อมานะ
ได้จ้าได้จ้าพี่แจ็ค
ขอบคุณมากๆคุณสองครับ
ขอบคุณมากครับสวัสดีครับพี่
สวัสดีครับ
ครับ
หลังจากที่รับชมรับฟังกันจบแล้ว อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับ ขอขอบคุณกองสลาก พลัส ดอท คอม ลอตเตอรี่ออนไลน์ซื้อง่ายจ่ายเต็ม ถูก หก ล้านรับ หก ล้าน ทั้ง iOS และ Android